เมื่อคุณภรรยาคนจีนผิงผิงมาลองทำซาลาเปาย่างซินเจียง
他俩กลับเมืองไทยแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
นี่คือคนไทยที่พูดภาษาซินเจียงได้หรือไงกันเนี่ย
在新疆的生活越来越像泰国了。你们看我们俩的鞋。
เนี่ยพวกเราวันนี้มากิน
新疆烤包子。
เออ เนี่ยแค่หนึ่งนาทีก็ทำแผ่นแป้งของซาลาเปาย่างมาเยอะมากเลยนะฮะ ทำเร็วมากเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
Finish.
แล้วป่านอันนี้คือเนื้ออะไรอ่ะ
啊，牛肉。
ข้างในเนี่ยมีเตาถ่านเห็นไหม
这个熏的我眼睛都快睁不开了。他光手哎，连手套都不要戴。
新鲜吗？
我想吃，我想吃，这样，哦，好烫，哦，好烫，这太上面了吧？
你自己自己吃。
可以吧？
เถ้าแก่เขาคงกลัวว่าที่ผิงผิงทำนั้นจะขายไม่ออก
新疆人不怕热，我我的手快烫死了。ห้านาทีได้กินแล้ว
อืม โหเนี่ยซาลาเปาย่างสุกแล้วนะครับ เนี่ยมีน้ำมันออกมาด้วยเนี่ย แล้วก็หอมมากๆด้วยอ่ะ
啊，出来了，出来了！
啊，出来了，出来了！
เนี่ยเขาก็ต้องกระเทาะออกมาจากขอบนะฮะ
我的这个还在上面呢。这个是我烤的，我们要吃这个自己做的。
อืม
ที่สำคัญก็คือถ้าพวกเราไม่กินเองก็คงไม่มีใครซื้อนะครับ
这个我烤的跟他烤的不一样啊！你看，样子丑了一点，味道是一样的。嗯，看那个个，看奶浓浓，嗯。
หอมแบบมาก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 
来啦，朋友，朋友，哇，你今天好漂亮！
เออ
艾比姐，新疆沙拉包，样的卡。
เออ